เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆนะครับ รุ่นนี้รุ่นยอดนิยมนะครับ คนนิยมใช้กันเยอะเลยนะครับ คนในเพจเราก็ถามหากันเยอะนะครับ รุ่นนี้ครับ เป็น Toyota Corona Exior นะครับ ปี 97 เครื่อง 2.0 เกียร์ออโต้ครับ แอร์เย็นเพลงมีฟังนะครับ มีแอมปีด้วยครับ ภายในสวยขับนิ่มๆนะครับ เจ้าของบอกว่าราคานี้อย่าคิดเยอะครับ ถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับ 39,000 บาทครับ ภาษี 65 เล่มเอกสารชุดโอนครบๆครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้าไปได้เลยนะครับคันนี้นะครับ สีก็มีตำหนิตามที่เห็นนะครับ มีแตกมีลอกนะครับ ตามกันชนนะครับ ก็เป็นล้อแม็กนะครับยางดอกดีครับ รีวิวดูไปเรื่อยๆครับ หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่แตกไม่ลอกครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ ไม่มีรอยพลิกคว่ำ ห้องเครื่องนะครับคันนี้เดิมๆครับ สวยๆเลยนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าครับเกียร์ออโต้ เบาะผ้าทางหน้าหลังนะครับ ก็ลองดูลองชั่งน้ำหนักดูนะครับคันนี้ มีตำหนิก็คือสีแตกลอกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ